จับอย่างเงี้ยค่ะ จับแล้วก็หมุน อันนี้ผ้ามันไม่เปียกมันอาจจะเด้งจับหมุน อันนี้เป็นผ้าชิ้นเดียว แต่ผ้าบางๆอย่างเงี้ย ถ้าทำผ้าผืนยาวก็สามารถทบเป็น2ชิ้น จับหมุน
มันจะต่างตรงที่กลีบนะคะงานเนี้ย ฉะนั้นมันถึงเป็นผืนเดียวในโลก
หนังยาง center นี่อยู่ตรงนี้ เคยมีบางคนทำผิดมาทำด้านนี้ ลายก็จะเป็นอีกแบบ แต่เราเอาจากตรงกลางผ้าก่อนนะคะ แล้วก็พับครึ่ง อันนี้ถ้าพูดให้จำง่ายก็คือพับจรวด
อ๋อ
จรวด แต่เราทำเป็น3ทบ อันนี้พับครึ่งมานะคะ เสร็จแล้วจับ แกะ แล้วก็ลูด เราก็ได้ ตัวนี้ พับอย่างนี้สร้างลายได้เยอะมาก ลายจรวดมันจะแกะออกมามันจะเป็น6แฉก ถ้าพับ4ก็ได้4 ถ้า8ก็ได้8 ส่วนมากก็มาตรฐานก็คือ6เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครถนัดขวาก็คือวางด้านนี้ เพราะมือเราจะต้องหมุนจับ ให้แน่นมือ อันนี้เป็นการบริหาร นิ้วมือ
ต้องแรง
ความสัมพันธ์ระหว่าง มือข้างซ้ายกับข้างขวา อันนี้เราก็เนี่ยจะจีบ อันนี้เวลายังไม่มีเชือกก็เอาอันนี้ล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวมันคลาย กากบาทตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติถ้าย้อมตามตัวอย่าง อันนี้คือย้อมทั้งผืนเลยนะคะ ย้อมสองด้าน ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดู แต่ว่า ถ้าพับแบบนี้ที่มันจะออกมาเป็นลายดอกไม้เนี่ย เกิดจากการย้อม แค่กากบาทตรงข้ามตรงนี้ปล่อยขาว
อ๋อ
เขาก็จะเกิดเป็นช่องให้
คือหายไปสองช่อง
ครึ่งของผ้าเนี่ยปุ๊บ อันนี้คือลายนี้ก็ คือเวลาเดี๋ยวพวกเราทำอ่ะเริ่มต้นอ่ะ มัดด้วยตรงกลางเนี้ยเสมอ เสร็จแล้วด้านข้างใครจะใส่อะไรไปก็แล้วแต่ รูปให้เรียบ แล้วก็พับครึ่ง ให้เรียบ อันนี้
มุมไหนก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ มันก็จะเริ่มเหมือนกันหมด อย่างนี้ อันนี้หนึ่งนะ สมมติแบบนี้หนึ่ง แกะออกมา ต่อไป ทำอย่างนี้ก็ได้
แล้วก็มัดตรงกลางเหมือนกัน
จะมัดเส้นเดียว 2 เส้น 3 เส้น แล้วก็จำไว้ถ้ามัดอย่างเงี้ย มันจะออกมาเป็นยังไง
อืม
อันนี้มันจะออกมาเป็นเส้นขนาน ต่อไปสามารถทำได้อีกเนี่ย จะมัดตรงนี้อีกก็ได้ เนี่ย นัด1ข้อ 2 ข้อ แต่ถ้ามันมีผ้าจะทำไว้ให้ดูหลายๆผืน เอามาตรฐานก่อน เพราะเชื่อไหมว่าง่ายๆอย่างเงี้ยมีคนลืม ในนั้นอาจจะงงดูในผ้าขาวอีกที เนี่ย แล้วก็ ครูเลือกที่จะพับอย่างเงี้ยตลอด ครูก็ไม่ได้พับทบมาอย่างเงี้ย คือแบ่งให้มัน balance ซ้ายขวาเสมอ เวลาเราแกะผ้ามาเวลาเข้มเขาจะเข้มคู่ จางก็จางคู่
ปีกสองข้าง
เนี่ย ถ้าสมมติผ้าผืนใหญ่อะ เราจะมัดแบบใหญ่ๆ
ก็ได้
ลายเขาก็จะออกมากว้างๆถ้าผ้าผืนเล็กเราก็
ใหญ่ เอา
ทบไปอีกก็ได้ ทีนี้สมมุติว่าอันนี้ถ้าผ้าผืนใหญ่ๆอ่ะ เราไม่สามารถที่จะเอาเนี้ยวงเข้าไปในนี้ได้
อ่า ใช้เชือกฟางแทน
นี่พุดออก อุ้ย
อันนี้เจ็บ
อย่า ถ้าไม่งั้นดึงแล้วมันจะขาด
อ๋อบาดมือ
บาดนิ้ว ที่แน่ขาด เพราะว่าเราจะมัดให้แน่นและแข็งเลย แต่เดี๋ยวเวลาผ้าชุบน้ำแล้วเขาก็ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ อย่างสมมติใครกลัวหลุดก็วิธีนี้นะคะ จับอย่างนี้ นิ้วนี้ล็อกนี้ไว้ เสร็จแล้วจับ แล้วก็วนมาหนึ่งรอบแล้วดึงเลยค่ะ ดึงให้แน่นเลย ถ้าเราทำจริงๆอ่ะ แค่2รอบแล้วพอเลย อันนี้สั้น แต่ถ้า2รอบ ถ้า3รอบจะไม่พอ เสร็จแล้วดึงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วจะให้พวกเราดูที่ว่าแน่นอ่ะ คือขนาดไหน คือกด แล้วแข็งๆอ่ะ ถ้ากดแล้วน่วมคือไม่แน่น อ่ะ ให้กด เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเวลาทำอ่ะ นักเรียนทุกคนก็จะมา ผ้าตัวนี้เขาไม่ได้มีน้ำยาหรือว่าแป้งเยอะ มันก็ ไม่ต้องถึงกับไปต้ม แต่ถ้าเกิดเป็นผ้าดิบผ้าอะไรเงี้ย อาจจะต้องต้มเอาแป้ง หรือว่าน้ำยาสารเคมีที่ติดอยู่ในเนื้อผ้าออก มันจะทำให้สีติดได้ดี เนี่ย บีบจนมันไม่มีน้ำไหลอ่ะ
ซักเครื่องซักผ้า
ใช่ แต่ถ้าเป็นทำอย่างนั้นก็คือเอาปั่นในเครื่องซักผ้าประมาณนาทีครึ่งนาที เนี่ย เสร็จแล้วถ้าเราอยู่บ้านอ่ะ เราคือสามารถสลัด แต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็เอามาผึ่งกับเก้าอี้ เทอันนี้ใส่มาหนึ่งเท่า
ลิเกตเนาะ
คือบางคนก็ตวง เดี๋ยวกันนะพี่ หนึ่ง เวลาตะคนอ่ะ ต้องจับก่อน เดี๋ยวหกได้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ซิลิเกต คุณจะกะเอานะ ถ้าเทซิลิเกตใส่เนี่ยซิลิเกตมันจะติดนี่ให้มันเท่า
รอแป๊บนึงขอถ่ายก่อนได้ทำวิดีโอ
เอาผ้าออกไปห่างๆก่อน ผ้าอย่าเพิ่งเอามา ผ้าเอาไว้ที่โต๊ะนู้น
เดี๋ยวหนูชี้วะ
มันเห็นแล้วค่ะ มันจะเป็นข้นๆอยู่
อ๋อ
ไปอีก ไปอีก
อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วประมาณเซนหนึ่งแล้วอ่ะ
อ่ะพอ
โอเค
เพราะข้างบนก็จะกว้างกว่า
คนใช่ไหมข้างบนเยอะกว่า
คนน่ะ นับ1 ถึง 100อ่ะ คนวนไป
ได้ละได้ละ อ่ะหนุ่มน้อยมานับมา มา ได้ละค่ะ อ่ะมา
คน
ไม่รู้แม่
มาเนี่ยกะ